ปัญหาดาดฟ้าของตึกแถวเก่า รั่วเยอะแค่ไหน วันนี้เราจะพาไปดู พร้อมกับวิธีการแก้ไขปัญหาแบบเต็มระบบ ไม่กลับมารั่วซ้ำให้ช้ำใจ ในครั้งนี้ ที โอ เอ มาปฏิบัติภารกิจทำระบบกันซึมให้กับดาดฟ้าตึกแถวเก่าอายุกว่า สี่สิบ ปี ที่เคยทำกันซึมมาแล้วหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ยังรั่วอยู่ เพราะอะไรถึงแก้ไม่หาย เราไปดูกันเลยครับ ซึ่งปัญหาของบ้านหลังนี้ก็คือการทำกันซึมมาแล้ว แต่แก้ไขยังไงก็ไม่หาย เพราะเกิดจากการแก้ปัญหาที่ผิดวิธี ทางทีมเทคนิคจาก ที โอ เอ และทีมช่างจาก Who Service จึงได้เข้าไปตรวจเช็คดาดฟ้าในบริเวณที่มีปัญหารอยแตกร้าว และปูนเสื่อมสภาพอย่างละเอียดเพื่อประเมินและวางแผนก่อนเริ่มงาน และที่น่าตกใจก็คือ จะเห็นได้ว่าพื้นผิวเดิมมีการเอาปูนสำหรับปูกระเบื้องมาปิดทับรอยแตกทำให้ไม่สามารถแก้ไขรอยแตกซึมได้ แล้วทีนี้วิธีการทำให้หายขาดต้องทำยังไงบ้าง มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกจะทำการเตรียมพื้นผิวและทำความสะอาดดาดฟ้า ด้วยการขูดแซะวัสดุกันซึมเดิมและปูนที่เสื่อมสภาพออกให้หมด จากนั้นทำการล้างทำความสะอาดพื้นผิวด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเพื่อกำจัดคราบดำ คราบตะไคร่น้ำ รวมถึงฝุ่นผงต่างๆออกให้หมดเพื่อเตรียมพื้นผิวให้พร้อม และทิ้งเอาไว้ให้แห้งอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วันเมื่อพื้นดาดฟ้าแห้งแล้ว ก็ทำการลงน้ำยา หนึ่งหนึ่งสาม ไมโครคิวแบบไม่ต้องผสมน้ำ บริเวณที่เกิดเชื้อราและตะไคร่น้ำ เพื่อฆ่าเชื้อราออกให้หมด จากนั้นทิ้งให้แห้งประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องล้างออก ต่อมาคือขั้นตอนอุดรอยรั่วซึมและแก้ปัญหารอยแตกร้าว โดยจะทำการขยายร่องรอยร้าว ให้เป็นรูปตัว วี ด้วยการเจีย และเพิ่มความลึกเพื่อให้การอุดโป๊แน่น แล้วทำความสะอาดฝุ่นผง สิ่งสกปรกต่างๆ ออกให้หมด จากนั้นใช้ผลิตภัณฑ์ ที โอ เอ พี ยู Sealant อุดโป๊ร่อง และทิ้งเอาไว้ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง จนแห้งสนิท มาถึงขั้นตอนสำคัญนั่นก็คือ ขั้นตอนการทาอะคริลิกกันซึมดาดฟ้าด้วย ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Roof Seal อะคริลิกที่มีความยืดหยุ่นตัวสูง สามารถกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ทาเคลือบดาดฟ้าเพื่อป้องกันการรั่วซึม และปกปิดรอยแตกร้าว โดยจะทาทั้งหมด สาม เที่ยว แบ่งเป็นชั้นรองพื้น หนึ่ง เที่ยว และทาทับหน้าอีก สอง เที่ยว ในการทาชั้นรองพื้นนั้นให้ทำการผสม ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Roof Seal กับน้ำสะอาดในอัตรา สาม ส่วนต่อน้ำ หนึ่ง ส่วน เพื่อเสริมการยึดเกาะกับพื้นผิวดาดฟ้าเก่าได้มากยิ่งขึ้น โดยทาให้ทั่วทั้งพื้นที่ รวมถึงทายกขอบเป็นแนวบัวผนังประมาณ สิบ เซนติเมตร ส่วนบริเวณรอยต่อโครงสร้าง ขอบมุม และรอยแตกร้าว ให้เสริมแรงด้วยผ้าตะข่าย ที โอ เอ Fiber Mesh เพื่อไม่ให้รอยแยกหรือรอยต่อต่างๆ มีการฉีกตัว โดยปูทับลงไปหลังทา ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Roof Seal ในชั้นรองพื้น ขณะที่สียังเปียกอยู่ เพื่อให้เกิดการยึดเกาะแล้วใช้ลูกกลิ้งรีดผ้าตะข่ายให้เรียบ จากนั้นทิ้งให้แห้งประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เมื่อชั้นรองพื้นแห้งแล้วก็จะมาทำการทา ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง รูฟซีล ทับหน้าอีก สอง เที่ยว ในการทาทับหน้านั้นสามารถทาทับได้เลยโดยไม่ต้องผสมน้ำ และเราจะทำการทาเป็นแนวไขว้กันจากเที่ยวที่แล้วตามภาพ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะ จากนั้นทำการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมในบริเวณต่างๆ เพื่อความสมบูรณ์ของระบบและความสวยงาม เพียงเท่านี้เราก็ทำการวางระบบกันซึมให้กับดาดฟ้าของตึกแถวเก่าหลังนี้เสร็จเรียบร้อย ไร้ปัญหารั่วซึมมากวนใจ แถมสะท้อนความร้อนทนต่อแสงแดด ทำให้ดาดฟ้าที่เคยทั้งรั่วทั้งมีรอย กลายเป็นดาดฟ้าใหม่ที่พร้อมสู้กับทุกสภาวะอากาศให้ผู้อยู่อาศัยได้อุ่นใจไปได้อีกนาน และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจาก ที โอ เอ ที่นำมาใช้ในการทำระบบกันซึมดาดฟ้าครั้งนี้